Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับผม เปิดเกมมาเรามา สู้กับซอมบี้กันต่อนะทุกคนนะ หนทางยังอีกยาวไกลครับสำหรับเกมนี้ ก็ตอนนี้นะครับ เปิดให้ ถามคำถามนะครับ คิว แอนด์ เอ กันที่หน้าชุมชนนะครับ สามารถแวะไป หยอดคำถามกันได้นะ เดี๋ยวคำถาม เดี๋ยวคลิป คิว แอนด์ เอ ก็จะ ทำเร็วๆนี้นั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำช่วงนี้นะครับ เช่นเคยนะคลิปนี้ ตื่นมาแล้วขอทำคลิปก่อนนะครับ จะได้มีเวลาทำงาน เพราะว่าเราต้อง แบ่งเวลานิดนึงนะครับ โอเคปะลุย ทีนี้เซตในการสู้ซอมบี้ผมใช้เซตนี้ในการต่อสู้นะทุกคน เป็นเซตที่น่ารักมากครับ น่ารักในที่นี้ก็คือ เป็นเซตที่พาผมตะลุยด่านซอมบี้ได้แบบ หมดจดอ่า ยิ่งเป็นด่านซอมบี้เอเลี่ยนแล้วด้วย บอกเลยว่าสบายบรือ ใช้คำว่าสบายบรือนะคำว่าบรือนี่ รู้อายุเลย แต่จริงๆเป็นคนที่อายุไม่เยอะนะ แต่ว่าใช้ ศัพท์คนแก่เยอะ เพราะว่าอยู่กับคนแก่เยอะไง <laughs> อ่ะ มาที่จักรวรรดิไม่ใช่สิ ที่สู่อนาคตบทที่สามนะครับ ด่านเอเลี่ยน กับด่านเดนมาร์กครับ ไหนอะ ปล่อยแมวโบตึงไว้ก่อนครับ ตอนนี้ผมอัพ ไอ้แมวแบกของแมวส่งของเนี่ยนะ ตันไปแล้วนะทุกคนนะ เออ คงต้องรอปลดล็อก user rank อะ ถึงจะแบบว่าลุยกันต่อไปยาวๆได้นะ เฮ้ย ด่านนี้มีเป็ดด้วย เป็ดซอมบี้นะครับ เป็ดที่แบบ ทำไมครึ่งตัวตูดมันยังเป็นสีขาวอยู่เลย ธาตุแดง ผมว่าไอ้แรดเนี่ย เริ่มโหดนะ ด้วยความที่มัน มันถึกด้วยมั้ง แล้วโจมตีแรงด้วยมั้งนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีแดงที่เราสามารถเอาชนะได้ง่ายก็เถอะ แต่ว่า หลังๆมาเริ่มถึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้แรดแดงแรดเอเลี่ยนนะ นี่ผมยังไม่เห็น แรดดำกับแรด อากุนะครับ แรดเทพมาหรือยังวะ ผมเคยเห็นหรือยังอะทุกคนลองทวนให้ผมดูหน่อยได้ไหม <laughs> เล่นจนลืมนะ ราชาพิเศษราชินีคือด่านอะไรวะ เฮ้ยเหมือนเคยมีคนแนะนำมาให้ลองเล่น แมวเล็ก เราขอแก้แค้นด่านนี้ก่อนได้ไหมทุกคน ไม่ใช่แก้แค้นขอลองเล่น เพราะว่าครั้งก่อนเราชนะไอ้เจ้ายักษ์ไปแล้วใช่ป่ะ กว่าจะชนะได้นี่คือแบบ โอ้โห ทรมานจิตใจมาก พลังชั่วร้ายรวมตัวกัน ไซโคลนแน่ๆ แต่ว่าจะเป็นไซโคลนอะไรนั่นแหละ อากุ อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าเป็นแก๊งไซโคลนอากุไม่เอานะแบบนี้ ไปครับ เอ๋ เอ๋ มิตามานี่ต้องใช้ร่างสองแล้วล่ะ เออ อย่างที่หลายคนบอกมา แต่เปล่าเลยนะ คือจริงๆผมยังอัพไม่สุดอะ แต่ว่าใช้ร่างสองน่าจะ เฮ้ย ตัวอย่างวะ มันคืออะไรลูกบอลเหล็กเหรอ ลูกบอลแดง ลูกบอลขาว แล้วก็เอออันที่สามนี่ลูกบอลเหล็กแน่ๆเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ยิ่งเล่น ยิ่งเจอตัวแปลกๆ โดยเฉพาะไอ้ด่านนี้ครับ ด่านสิบปีเนี่ย คือมันขนมาหมดเลยมั้ง ศัตรูตัวเก่าๆเนี่ย อีเวนต์เก่าๆเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ เราเจออากุใช่ป่ะ เราต้องเอาตัวเจาะโล่มาใช่ไหม โล่บาเรียนะ อีก อีกหรืออีทนะ อีสนัตเต้นใช่ไหมครับ ต้องอัพร่างสองถึงจะเจาะได้ใช่ไหม เดี๋ยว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 ก่อน มันยังไม่หมดอีเวนต์ไง ในเมื่อยังไม่หมดอีเวนต์เดี๋ยวเราต้องรีบอัพนะครับ โอเค โอ้ยกระจอกเออไซโคนากุด้วยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคสลี่ เคสลี่ เคสลี่น่าจะเก่งกับอากุนะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วผมไม่ได้อัพลูซิเฟอร์เลยอะลูซิเฟอร์มันแพ้กอริลล่าอากุไงใช่ไหมจำได้อยู่ โอเค มามามาไอบอลกลมๆนี่ก็โจมตีแรงเลยนะ คือด่านสิบปีที่ไม่ใช่ด่านสิบปีอะทุกคน <laughs> เข้าใจไหม ด่านสิบปีที่แบบเหมือนเป็นด่านเฉลิมฉลองให้แบบหลายๆคนที่เล่นมาแบบ เฮ้ยเรามีด่านใหม่นะ เราแบบให้คุณอ่าแจกของฟรีนะ มาเลยนะ มาเล่นด่านนี้เลยนะ แล้วดูมันเอาตัวอะไรมาเล่น <laughs> เจ้ายักษ์อย่างนี้นะ อากุไซโคนแบบนี้ครับ ปูเสฉวนอย่างนี้ เออ แหมมือใหม่กะว่าไม่ให้มือใหม่เกิดเลยอะเราก็มือใหม่นะ ผมเนี่ย แล้วก็ในส่วนของเรื่องการสุ่มที่แบบได้ตัวดีเหลือเกิน อันนี้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าผมได้มายังไง หลายคนก็ถามมานะ แต่สรุปแล้วก็คือเกมมันคงแบบกำหนดมาแล้วล่ะ คงไม่เกี่ยวกับเราอะคงไม่เกี่ยวกับการแบบ แต้มบงแต้มบุญอะไรหรอก เฮ้ย แหมนึกว่าตาย โอ้โห โลหะมาขนาดนี้ ถ้าจะจัดทีมจริงๆนี้ต้องเอาตัวสู้โลหะมาหนึ่งนะ ตัวติดคลีอะผมว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นเหล็ก ไอ้กลมๆเนี่ย แล้วก็ต้องเอาตัวเจาะ เจาะโลหะมาด้วยป่ะ แต่ไอ้ไซโคนอากูนี่จัดการยังไง เรียบร้อยครับ ตื่นมาพร้อมกับความพ่ายแพ้ครั้งที่หนึ่ง <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เราปล่อยวางกระดาษนี้แล้ว พอดูแล้วไม่น่าจะชนะได้ อากุที่สู้ได้ผมมีอยู่แค่เนี้ย เห็นไหม ไปเล่นด่านอื่นดีกว่า ด่านที่ผมจะเล่นนะครับ คือด่านนี้ราชินีพิเศษเนี่ย กับดักน้ำผึ้ง วงเล็บถึงตายด้วยนะ จะยากแค่ไหนกันเชียร์มา ยังไม่รู้เลยว่าเจอตัวอะไรนะ เฮ้ย เอเลี่ยนเหรอ อ่ะ ลองดูก่อนครับทุกคน แต่ว่าเราไม่มีตัวสู้เอเลี่ยนเลยนะ โอ้โห โจมตีอย่างไกล เฮ้ย เดี๋ยวนะ แต่ว่าจุดอ่อนของมันก็คือ แพ้ในการโจมตีระยะใกล้นะครับ เห็นปะ อื้อหือ เบอร์ฮิมอส เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เนี่ยมันโจม เฮ้ย ถึงแม้ว่ามันจะโจมตีไกลนะทุกคน แต่ว่ามันจุดอ่อนของไอ้เจ้าผึ้งตัวนี้คือมัน มันแพ้ระยะใกล้นะครับ ถ้าเรามีตัว อุ๊ย เดี๋ยว นกอะไรเนี่ย อื้อหือ โจมตีแบบ เฮ้ย จริงๆนะด่านนี้เหมือนจะยากแต่รู้สึกว่ามันน่าจะง่ายนะ ถ้าเรา โห แต่ว่ามันโจมตีระยะไกลอะ ไอตัวเนี้ยไกลแบบไกลมากๆเลยนะ ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งรู้ เพิ่งเห็นตัวเนี้ยโจมตีระยะไกลเนี่ย โอ้โห แล้วถึงป้อมด้วย คือมันอยู่แค่ครึ่งแมปมันถึงป้อมนะทุกคนดูดิ กำลังคิดว่าจะสู้ยังไงดี อ่ะช่างมันไม่เป็นไรทุกคนก็คือเรามา เรามาลองนั่นแหละ อย่างเชิงดู มีหน้าล่ะมีคนแนะนำมาให้ลองเล่นดู อ่ะ ดีครับ แนะนำมาดีแล้ว เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันก็มีมอนประเภทนี้เหมือนกันนะ ที่โจมตีไกลมากๆเนี่ย ไกลและค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับ มีด่านอะไรให้เราเล่นอีกไหม เผ่าวิกลจริต เผ่าวิกลจริต เอ๊ะ ปกติมันเป็นชื่อแมวไม่ใช่เหรอ ไล่ลำคมคลั่ง อ่ะลองดูครับ เผ่าวิกลจริตอย่าบอกนะมาทั้งฝูงใหญ่ หรือเปล่า ถ้า เปิดมาเจอแมวกิ้งก่าครับ ผมว่ามาเป็นฝูงอะจริงๆ ปึ้ม นี่อ่ะ เอา เฮ้ย ผมว่ามันมาเป็นฝูงแล้วแหละแบบนี้ สามชนิดเลยเหรอเดี๋ยว แล้วยังไม่พร้อม คือหลงกลมาแล้วอะทุกคนยังไงก็ต้องสู้ให้มันถึงที่สุดนะครับ คือเกมนี้ <laughs> คลิปนี้เราจะมากับพร้อม อ่า เราจะมากับความ พ่ายแพ้ทุกด่านไม่ได้นะ <laughs> อ๋อ แต่ว่าทุกด่านก็ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเราชนะด่านซอมบี้ไปแล้ว แมวอีตาย ตายไวจังเลยอะ แต่ไอที่ยากเนี่ยคือไอตัวนี้แหละเนี่ย ไอตัวพ่นพิษเนี่ย เอ้ยไม่ใช่พ่นพิษพ่นไฟ กิ้งก่าเนี่ย นี่ เจอแคสลีไปหน่อยเป็นไง นาน เห็นไหม เฮ้ยไม่แน่เราอาจจะชนะก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูไอตัวนี้ก่อน โอ้โห เฮ้ย แต่ทำไม ทำไมผมรู้สึกว่าไอตัว ตัวนี้ถึก อืม แมวขวานคลั่งนี่แหละ คือตัวที่ผมคิดว่ามันน่าจะ ถล่ม <laughs> ถล่มทีมผมย่อยยับนะ แล้วคือตอนนี้ถ้าสมมติเราเรียกอิซานากิได้อะก็น่าจะมีโอกาสช่วยทีมได้เยอะ แต่ตอนเนี้ย ดูดิ <laughs> ดูดิ ดูเหรียญดิ ไม่น่าจะรอด โอ้มาอีกแล้ว แมวไททันคลั่งมาอีกแล้ว ที่แต่บอกตรงๆนะว่าเราควรจะอัพแมวคลั่งเหมือนกันนะครับ แต่แมวคลั่งที่ผมอัพตอนนี้มีแค่ตัวเดียวก็คือตัว เนี่ย แมวธรรมดาเนี่ยเห็นไหม แล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างเก่งนะ พอมาอยู่ฝั่งเราโดนตีไม่กี่ทีตาย สุดยอด ปรบมือให้หน่อย แปะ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  <laughs> เออ พอไม่มีแคสลีนี่คือทีมผมก็จอกไปเลยอะ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้แมวคลั่งเวลามันตีมันมีเอฟเฟกต์ในการโจมตีแบบหยุดเวลาใช่ป่ะ เห็นไหม มี โอ้โห รถถังคลั่งมาแล้ว เอาเลย จะทำอะไรทีมเรา เอาเลยครับ เต็มที่เลย เออ ไม่น่าลงเข้ามาเล่นด่านใหม่ๆเลยอะ เราควรแบบ ไปเล่นด่านบาฮามุตให้จบก่อนนะ พอบาฮามุตเสร็จเดี๋ยวผมจะแวะหาบาลุลุนแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เออ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยด่านคอสมอส เอ็กโซเฟียอะไรทุกอย่างเนี่ยนะ แพ้ก็แพ้ แพ้ก็แค่เริ่มใหม่ ไปด่านซอมบี้ดีกว่า ก็ด่านสุดท้ายของวันนี้นะครับทุกคน ของคลิปนี้ เออ จูไบ ตอนเย็นว่ากันใหม่ทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันติดตามมาจนถึง อ่า สี่พัน ผู้ Subscribe นะครับ ขอบคุณมาณที่นี้นะ ยินดีต้อนรับ อ่า สมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้มันได้ทุกวัน แล้วก็ตรงกับช่วงเวลาของแบบนี้ของทุกวันนะครับ ยกเว้นเพียงแต่มี อุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างเช่นไฟดับแบบวันนี้นะ วันนี้ไฟดับแต่เช้าเลยทุกคนก็เลยเออมาทำคลิปก่อนละกันวะ เดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่นนะ เพราะว่า มันทำอย่างอื่นไม่ได้ไงไฟดับเนี่ย ก็เช่นเคยนะครับ อย่างที่บอกว่า ในชุมชนช่องผมตอนนี้เปิดให้ถาม คิว แอนด์ เอ นะ เผื่อใครอยากทราบเกี่ยวกับเกมนี้เกี่ยวกับเกม Last Day หรือเกมอื่นๆนะครับ หรือ อ่า ช่องผมตัวผมประวัติผมอะไรแบบนี้ก็ลองไปถามได้นะ คำถามไหนที่รับก็คือจะมีติ๊กถูก ตอบกลับไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันในช่วงที่ผมทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะ อ่ะ โอเค เนี่ยเห็นไหม ไอ้แรดเอเลี่ยนถึกเกินอะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะชนะได้นะ รีบๆตายทีเนี้ยมันมันมีปัญหาอยู่ตัวเดียวนี่แหละ ตัวแรดเอเลี่ยนนี่แหละ เอายังไง ยังไง ชนะได้ยัง <laughs> ชนะได้ยัง รีบๆตุยซะ นี่ อื้อหือ เจอนานาโฮฟาดไป เรียบร้อยครับทุกคน ชนะแน่นอนแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันนะ ใครมีคำถามหรืออยากแนะนำอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์เช่นเคยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
หยุดมีความหวังถ้าเธอไม่ได้รักฉันเลยหยุดเลยอย่ามาแสดงความใกล้ชิดกันเธออย่ามาห่วงเธอทำได้แค่ห่วงเท่านั้นถ้าฉันจะไปรักใครคนอื่นที่ไม่ใช่เธอ